สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมพามาพบกับตัวนี้เลย Toyota Revo 2.4 Entry นะครับ Prerunner 4 ประตูยกสูงปี 2020 จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้มาพร้อมกับตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เงินหล่อๆเลยนะครับ ไฟนะครับมาพร้อมกับไฟฮาโลเจนนะ multi-reflector นะครับ กระจังหน้านี่หล่อๆเลยนะครับ เป็นกระจังหน้าสไตล์ใหม่หมูป่านะ เป็นหมูป่าสีเทาหล่อๆแบบนี้เลย สวยมากๆนะครับ เป็นหน้าที่หล่อมากๆเลยนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถถือว่าคมกริบเลย ไม่มีรอยลักยิ้มนะครับ ไม่มีรอยเส้นลักยิ้มอะไรเลย ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม ส่วนล้อนะครับมากับล้อแม็กขอบ 17 นะครับ ล้อแม็กขอบ 17 นะครับ เป็นแม็กอลลอยสีเทากันเนาะนะครับ ส่วนยางได้เป็นปี 24 เลยทั้ง 4 เส้นนะ โลโก้ Hilux นะครับ กระจกนะครับได้เป็นสีโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย ที่จับเปิดประตูนะครับผมมาเป็นสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย ภายในมากับเบาะผ้านะเบาะผ้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะยังไม่ล้มนะยังเต่งยังตึงอยู่นะครับ ภายในเนี่ยโหเดินด้ายสีขาวสวยๆนะน็อตต่างๆนะน็อตต่างๆ ยังไม่เคยโดนไขออกมานะครับ ไม่มีรอยกุญแจไขออกมาเลยนะครับนี่นะครับไม่มีชนหนักไม่เคยเปลี่ยนประตูแน่นอนนะครับผมประตูโทนสีดำแบบนี้เนาะนะครับภายในตรงนี้เป็นผ้านะก็สัมผัสดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสี piano black ดำ piano black สวยๆนะครับผมกระจกไฟฟ้านะด้านหลังนี่บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผมนี่ที่นั่งด้านหลังนะกว้างขวางนั่งสบายนะครับผมเป็นเบาะผ้านะครับยังไม่ล้มยังเต่งยังตึงอยู่เบาะผ้าสวยมากๆเดินด้ายสีขาวนะเหลี่ยมสันตัวรถนะถือว่าสวยมากๆเลย ไม่มีแม้กระทั่งรอยลักยิ้มนะครับผมอันนี้เราตรวจมาแล้วว่ารถ 5 ดาวนะมุมจากด้านหลังนี่เท่ๆเลยนะครับมาดูด้านหลังมุมตรงกันบ้างนะครับผมด้านหลังเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะครับไฟของเขาเป็นทีเด็ดอยู่แล้วนะครับไฟ LED เลข 3 สวยๆเลยนะแบบนี้นะครับผมนี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยผมโลโก้โตโยต้านะครับผมนี่โครเมียมนะที่จับเปิดฝากระโปรงท้ายนะมากับสีโครเมียมเช่นกันไฟนะครับด้านหน้าตรงนี้เป็นไฟเบรกนะครับด้านบนเนาะ Hilux Revo นะครับนี่กันชนท้ายก็สวยๆแบบนี้เนาะ เป็นโครเมียมเนาะนะครับสวยๆเลยมาดูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับผมเนี่ยเหลี่ยมสันตัวรถคมกริบเลยนะครับไม่มีการชนหนักมานะรอยลักยิ้มอะไรไม่มีนะแลกเกอร์ถือว่าเงาวับเลยนะครับถือว่าใส่กิ๊กเลยจริงๆมาล้อหลังนะครับอีกข้างหนึ่งก็ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะล้อแม็กอลลอยสีเทาการเดิมโรงงานโตโยต้าขอบ 17 นะครับยางไป 24 สวยๆเลยนะครับภายในนี้ก็เช่นกันนะครับสวยๆนะครับเบาะผ้าสวยมากๆเลยนะครับ ให้ดูทุกประตูนะบอกเลยว่าสวยมากๆนั่งกว้างขวางนั่งสบายนะใช้งานได้จริงนะมาดูภายในกันนะครับด้านคนขับเนาะน็อตต่างๆนะยังไม่เคยถอดเลยนะไม่รอยกุญแจถอดนะครับเป็นเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักนะครับสติ๊กเกอร์จากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับตรงนี้นะ scuff plate โตโยต้ามีให้นะครับผมขึ้นไปนั่งด้านบนนี่พวงมาลัยนะครับ3ก้านทรงสปอร์ตได้เป็น multifunction ซ้ายขวาเลยนะครับผมกุญแจแบบนี้นะครับมีให้2ดอกนะ นะครับกุญแจมีให้ 2 ดอกแบบนี้เลย หน้าเกาะกลางเป็นระบบสัมผัสนะครับเดิมโรงงานของทาง Toyota เลย สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับแล้วก็มีที่เสียบ USB-A แล้วก็จ้ำเสียบ Apple CarPlay เนอะมีให้ แล้วก็ที่ทีเด็ดตรงนี้ก็คือนะครับมีช่องแอร์ให้นะครับ อันนี้คือแช่เย็นได้นะ ใครมีขวดน้ำเติมน้ำมันแล้วได้ของแถมอะไรมาก็มาแช่ได้ ตรงนี้ก็เสริมความเย็นให้นะครับ ปรับอุณหภูมิได้ แอร์ manual นะครับผมใช้งานง่ายปกติอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นที่วางแก้ววางขวดน้ำสบายๆ เกียร์นะครับมาเป็นเกียร์ออโต้เลยนะ แล้วก็สามารถปรับ speed change เกียร์ได้ด้วยนะโหมดการขับขี่ก็จะมี Eco Mode กับ Power Mode นะ ให้การขับขี่ที่แบบว่าเหมาะกับการเดินทางของเรานะครับ ทุกสภาพถนนเลย เบรกมือเป็นเบรกมือแบบสายตรงนี้นะครับผม สวยมากๆนะ อันนี้เราแถมกล้องหน้ารถให้ไปด้วยนะครับผม นี่นะ ไฟในตัวรถยังติดดีอยู่นะครับผม นะ นี่นะครับที่ใบไทยแว่นตาก็อยู่ครบหมดนะครับผมม่านบังแดดที่สวยนะ ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆ โอเคเนี่ยเราไปดูห้องเครื่องมันดีกว่าว่าห้องเครื่องสวยงามแค่ไหนนะครับผมมาดูกันนะครับผมด้านหน้านี่โหหล่อๆบอกเลยว่าหล่อมากสำหรับหน้าหมูป่านะเป็นหน้าที่ยอดนิยมของทางโตโยต้าเขาอยู่แล้วเนาะมาดูเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์เป็นแบบ layer แบบวางหน้าขับหลังอยู่แล้วนะครับในรถกระบะเนาะนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตร หรือว่า 2.4 Entry มาดูไล่กันจากด้านข้างของนี้เลยนะครับหม้อลมเบรกปั๊มเบรก ABS อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับผมยังไม่เคยถอดนะครับไม่เคยโดนถอดฝากระโปรงมานะ ไม่เคยไปชนหน้ามาแน่นอนนะครับคานเดิมทุกอย่างนะคานเดิมๆเลยนะครับเนี่ยลื่นๆนะครับ รอยพ่นสีจากโรงงานนะเนี่ยไม่เคยแบบซ่อมแล้วก็ทำสีใหม่อะไรนะคานด้านหน้าก็ถือว่าเดิมเลย จุดแต้มเม็ดอาร์คจากโรงงานทั้งนั้นนะครับรอยหุ่นยนต์ขึ้นรูปจากโรงงานทุกบานนะครับผมนี่นะครับดูได้หมดนะครับตรงนี้นะครับแผ่นเพจนะครับตรงนี้นะครับ สวยมากๆเลยแผ่นเพจนะแคปหน้าจอไปตรวจสอบได้หมดนะครับมกนะครับมีให้แน่นอนนะครับแบบนี้นะแล้วก็นี่ฝั่งน้อยอีกฝั่งหนึ่งเนาะยังไม่เคยถอดนะคานเดิมๆนะครับประตูฝากระโปรงเดิมๆนะครับสีฝากระโปรงก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมดูได้หมดนะครับไล่มาดูได้เลยเนี่ยสติ๊กเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบหมดนะ นะครับแผ่นเก็บเสียงกันความร้อนก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับคันนี้บอกเลยว่าห้องเครื่องคันนี้นะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะให้เปอร์เซ็นต์ก็คือเกิน 90% นะเนื่องจากเป็นรถมือ2เราจะพูดว่า 100% มันก็ไม่สะดวกปากเอาว่าเกิน 90% แล้วกันนะถ้าใครสนใจนะ Toyota Revo 2.4 Entry นะครับปี 2020 คันนี้มาในราคาเพียงแค่ 599,000 บาทเท่านั้นนะถือว่าถูกมากๆนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับอย่าให้ของดีๆแบบนี้หลุดอยู่ในมือคนอื่นนะฮะท่านดูแล้วนะครับสนใจนะครับรีบติดต่อเลขหมายข้างล่างได้เลยนะครับวันนี้เซลล์นักขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ